เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่สนามบินกิมโปที่กรุงโซลกันเลย
เราลงสถานีกิมโป Airport แล้ว ก็จะเจอป้ายนี้ Domestic ไปทางซ้าย International ไปทางขวา เดินตรงมาก็จะเจอ Airport Bus Stop แล้วก็ Domestic Terminal ก็ตรงไป อันนี้ไงป้ายตรงไป เดินมาถึง Domestic แล้ว ก็ตามป้ายเช็คอินไป Second floor T-way ใช่ไหมไม่ใช่เจจูใช่ไหม
อืม ทีเว
ของเราเคาน์เตอร์เช็คอิน T-way 7 ถึง 12 อันนี้ kiosk self check in นี่ไงเขาให้เลือกที่นั่งเห็นปะ25กัน นี่คือตั๋วเหรอ
มันก็ต้องไปโหลดอยู่ดี
กระเป๋าใบแรก 16.5 สีเหลืองใบที่สอง 14 โลเองว่ะ แต่ไม่ต้องผ่านตมนะ เพราะว่าเป็นเที่ยวบินภายในประเทศ เราไม่ได้ขึ้นเชจูนะ เราขึ้น T-way อันนี้คือที่นั่งของ T-way ที่รู้สึกว่านั่งสบายนะ คือพอเรา arrival มาจากทางนี้ใช่ป่ะ เราก็เดินออกไปข้างนอกตรงนี้ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็คงจะเป็นแพลตฟอร์มที่5เราก็เข้า Naver อ่ะเราก็ค้นหาต้นทางปลายทางว่าเราจะไปไหน 800 เนี่ยมันจะ 5,000 วอนนะ ไม่แนะนำอ้อนี่สาย 182 ตรงนี้นี่ไง เข้าเมืองใช่ไหมเราก็เข้า Naver แล้วเราก็เลือกต้นทางปลายทาง เราต้องมาเช็คตรงนี้ก่อนด้วย ก่อนที่จะขึ้น เพราะว่าบางทีมันก็จะมีไปทางซ้ายกับทางขวา ที่สนามบินเขาก็มีเคาน์เตอร์ ST Telecom ด้วย Prepaid Data SIM Card ที่สนามบินก็มีร้าน CU ด้วยนะ มาใหม่ก็ถ้าไม่มี T-Money ก็มาซื้อที่ร้าน CU แล้วก็ใช้เงินสดเติมเงิน T-Money ที่ร้าน CU นี้ได้เลย แล้วก็ได้ห้องแล้วที่เชจู ฝักบัวแบบนี้ต่อท่อมาจากอ่างล้างหน้า มีโถญี่ปุ่นด้วยอุ่นก้น แล้วก็มีที่ฉีดก้นด้วย ครัว เครื่องซักผ้า ห้องนี้ราคาประมาณ 18,000 กว่าบาท แต่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเองนะ วันนี้วันที่ 9 มกราพายุหิมะ วันนี้มาลงที่ป้ายรถเมล์เจจู National Museum คือตรงนี้ปิดวันจันทร์แต่วันนี้วันอังคาร แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นเขาไปวนนั้น โอ้โหเขามีต้นส้มให้เราเก็บอีกแล้วอ่ะ ลูกใหญ่มากอ่ะ
ดูสิดูสิ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
จริงป่ะ
ใจเย็นใจเย็นออฟใจเย็น
นี่มันส้มหรือว่ามันเป็น
ส้มโอ
มะม่วงวะ
มีอะไรที่ร่วงๆไหม แต่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะ ฟรี
เขาพูดถึงประวัติศาสตร์โดยรวมทั้งหมดของเกาหลีเทียบกับประวัติศาสตร์โลกข้างล่างคือประวัติศาสตร์โลก
การเกิดเกาะเชจูอ่ะภูเขาไฟคืออันเนี้ยหลายจุดด้วยนะ อันนี้คือหน้าหนาว โหสวยมากเนาะ
เชจูเนี่ยเป็นรัฐอิสระปกครองตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือปีคศประมาณ 1100 กลายเป็นว่าโดนยึด
พวกนี้ก็คือเหมือนเป็นสวนสาธารณะของเขานะ ขึ้นไปบนศาลานุนดิกา ก็ยังเห็นวิวบ้างนั่นแหละ สนามบินอยู่ตรงนี้ แล้วเครื่องบินลงพอดี โอ้โห โห จุดชมวิวนี้ดีมาก เรือพวกนี้นี่ไปจีนไปญี่ปุ่นเนาะ เจอจุดชมวิวอีกแล้ว มันไม่หนาวเลย เจจูดองมุนมาร์เก็ต ทำไมมันเงียบจังวะ เขาเปิดตอนเย็นเปล่า
วัน
เหมือนที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องช็อกโกแลตส้มว่ะ นี่ไงส้ม 10,000 นี้ลดราคา อันนี้5,000 6 ลูก 5,000 4 ลูก 5 ลูก 6 ลูกอะไรเงี้ย 10,000 ปลาหรืองูวะเนี่ย อยากซื้ออะไรสักอันหนึ่งอะ shopping center อยู่ข้างล่าง ใต้ดิน นี่คือย่านการค้าของเจจูแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันเงียบสงัดขนาดนี้ ข้างในนี้ 1,500 วอนก็มีเท่าที่เห็นเนี่ย เจจูมก Government Office อันนี้โรงหมอตะเวนไปจับเผื่อมันจะร่วงใช่ไหม นี่ไงเอาที่มันร่วงๆดิ โหไม่น่าไปซื้อเลย
อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะผู้ชายเกาหลีอ่ะไม่มีหนวดกันเลยนะทีนี้เขาก็จะแยกออกเลยอ๋อไอ้นี่ไม่ใช่เกาหลี
เออเมื่อก่อนนี้เขาก็ไว้หนวดกันนี่หว่า ตรงนี้ก็เป็นอำเภอ เอาไว้เก็บทะเบียนบ้านของประชากร นายท่านไปจ่ายตลาดมาเหรอ อันนี้กลับเข้ากรมกองแล้ว รถเมล์ที่เชจู แต่ว่าแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะ ดูรถเมล์ด้านนอกเขานะ ดูดีเนาะ แต่ข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะว่าไหม
เออว่า
โอ้ยเครื่องบิน วิธีการประหยัดนะ กินอยู่สองอย่าง คือเต้าหู้กับสาหร่าย เจอม้าแดงกับเสื้อแดง วิวดีมาก เออ นึกถึงฮีราคิออนเลยเนาะ เอ้ยอันนั้นไม่ได้ <laughs> อันนั้นของกิน
ถึงทำปากเจออย่างนี้อ๋อ
เออ ไม่ใช่สะพานปลาสิ สะพานก้างปลา โอ้โห ออฟดูภูเขานั้นดิ น่าไปมากอ่ะ นี่ไง นี่ไงทางขึ้น จุดชมวิว ขึ้นมาแล้ว เห็นรันเวย์เลยอ่ะ ไปแล้วอ่ะ เอ้ยทำท่าดีๆได้ไหมวะ แย่งซีนเครื่องบินหมดแล้วอ่ะ โอ้ประชิดมาก ว้าว เห็นชัดเลยตรงเนี้ย วิววิววิว เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเขาไปตรงนั้นอะ เห็นเขาลูกนั้นไหม
เฮ้ย
Orchid Exhibition House แล้วไหน Orchid อยู่ไหนวะ
เขาบอก18 องศาทำไมรู้สึกร้อน
เดินเข้ามาในป่าไผ่ ไปป่าไผ่ที่ญี่ปุ่นนี่แย่งกันจะเป็นจะตายเลยนะ ขึ้นมาตั้งนานไม่มีวิว จริงวะเนี่ยได้เห็นวิวแค่นี้เหรอ อันนี้คือแผนที่ที่เราเดินมา ให้เดินเหยียบน้ำเข้าไป แล้วก็ไปถึงตรงนู้นแน่สังเกตดิตรงนี้มันเป็นหินดำๆทั้งนั้นมันเป็นหินจากลาวานะเนี่ย tower อันนี้เขาตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ฮวงจุ้ยเพื่อป้องกันภัยพิบัติทางทะเล แล้วชายหาดตรงนี้นะมันใสมากเหมือนเราอยู่บนเกาะอ่ะ แต่ตอนนี้ก็อยู่บนเกาะแฮะเกาะเชจู
เหมือนของโบราณปะ
Welcome to หำด็อกมันไม่ใช่ที่เก็บน้ำนะสร้างเอาไว้แก้ฮวงจุ้ยอ่ะแก้เคล็ดไม่ให้มีภัยพิบัติเข้ามาเป็นบ่อดักโชคร้ายประมาณนี้
เอา
ช้อนหักเล่นหุ้นบ่อยอะดิ บรรยากาศดีสุดๆโอวูบงพีคพาโนรามาพาโนรามาจริงๆซะด้วย
โอ้เสร็จแล้วถลายรูปไปได้เลยเนี่ย
ถึงแล้ว ไม่แข็งมากอ่ะ เราไม่เคยเตรียมพร้อมเลยอ่ะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นน้ำแข็งที่อยู่ในตู้เย็นแล้ว มันกำลังละลายอ่ะมันจะลื่นอ่ะออฟจะไปตั้งแคมป์เหรอมีไฟแช็กยัง 1,968 เมตรนี่เห็นวิวแบบนี้เลย จะถึงแล้วเย่เย่ความสูง 1,169 เมตรอซองเซงกะ
ไอ้มีคนไม่มีโซ่เหมือนกันนะ เป็นเกาะที่มีครบอยู่เหมือนกันนะเล่นไปสองรอบแล้ว
เหมือนคนแก่ เฮ้ยไม่อยากได้ช็อตเด็ดนะ ทางเดินแฉะแฉะ ลื่นๆใครมาขึ้นก็คงไม่มีใครมาขึ้นตอนช่วงนี้หรอกนะตอนนี้ปลายเดือนมกรานะ
เออเห็นหลังคา
ถ้าจะขึ้นมาก็คือให้เอากันลื่นมาด้วยของเราไม่มีเลย
อืม บนหวาดเสียวกว่าแต่มีที่จับล่างๆหวาดเสียวน้อยกว่าแต่ไม่มีที่จับ
เขาบอกว่าการเดินเนี่ยลดโรคความจำเสื่อมทำให้สมองเราแล่นอะแปลกเนอะแค่เดินเองอะอันนี้คือเทรลทั้งหมดที่อยู่บนฮาราซันโอ้ที่เราเดินแบบ
อืม
ยากๆคือแบบนี้เหรอโอ้ยแต่อยากไปอ่ะเราไม่มีที่กันลื่นอ่ะ
จะลื่น
เขาปีน trekking ขึ้นไปอ่ะเพื่อที่จะดูวิวเนี้ย นี่คือปล่องภูเขาไฟนะวันนี้29 มกราวันตรุษจีนพอดี ออกจากที่พักที่เชจูวันนี้นั่งรถ801ตั้ง 5,000 วอนเนี่ย จากสนามบินมาที่ซอกวิโปในเมืองอ่ะนี่ รถมาปล่อยลงตรงสุดสายตรงนี้ ที่พักใหม่ที่ซอกวิโป้เกาะเชจู เครื่องซักผ้า แล้วก็มีหม้อหุงข้าว เป็นที่แรกในเกาหลีที่เราได้อาบน้ำแบบมีที่กั้น เขาไม่มีโต๊ะให้นะ แต่เราขอ เตียงก็มาตรฐานเกาหลีมากเลยอะห้องนี้ในราคา 20,300 กว่าบาท
ใช่แล้ว
ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไอโรงแรมเนี้ยมันบางไงเราอยู่ชั้น 8 ใช่ไหมแล้วมันก็จะเห็นไอ้ตรงเนี้ยบังไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้บังเนี่ยนะ
จะพาทุกคนไปทางทิศตะวันตกของเมืองซอกวิโพกันนะคะ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าจุงมุนแดโพคอลัมจอยส์ หรือเรียกว่าหินเสาหกเหลี่ยมจุงมุนก็ได้ ที่เชจูแห่งนี้โด่งดังและต้องไปดูก็เพราะว่าถือเป็นหนึ่งในจุดที่นักท่องเที่ยวเข้าถึงง่าย แล้วก็สวยงามที่สุดในเอเชียเลย
มันร้อนถึง 900 องศาเลย ไอ้ที่มันแข็งมากอ่ะ พอมันแตกปุ๊บเนี่ยมันจะแตกเป็นแท่ง
อันนี้มันธรรมชาติจริงปะเนี่ยเหมือนมีใครเอาอะไรไปขูดเลย เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มีจุดชมวิว
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกชอนเจยอน หรือสระน้ำของเทพเจ้า
ก็บอกว่าน้ำตก number one อันนี้จะไหลก็ต่อเมื่อมีฝนตกแรงๆอ่ะ น้ำตกอันนี้ก็คือไหลมาจากน้ำตกที่หนึ่ง ทางไปน้ำตกแห่งที่สามคือทางนี้ เดินมาไกลมาก เราก็จะได้เห็นน้ำตกแบบนี้ ขอต้อนรับสู่จุดชมน้ำตก
นี่เหรอ
หนึ่งคือตรงนี้ สองคือตรงนี้ สามคืออยู่ข้างหลังกล้อง
เป้าหมายถัดไปของเราวันนี้ก็คือซองอักซาน เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็เจอสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าอันดูรูแอร์ฟิลด์
Dark Tourism
เป็นสนามบินเก่าแก่กลางทุ่งหญ้าเงียบสงบบนเกาะเชจู นี่ไงมีโครงเครื่องบินที่ยืนยันว่านี่เป็นบังเกอร์ซ่อนเครื่องบินจริงๆด้วย หินสองก้อนที่ดูเหมือนถูกตัดออก เรียกว่าฮยองเจซอม หรือเกาะพี่น้อง จุดนี้สวยจนอยากจะนั่งดูทั้งวันเลย ทางเดิน trail ตรงนี้สวยมากจริงๆนะ ใครมาก็อย่าลืมนะ ชื่อว่าซองอักซาน เห็นต้นหญ้าแห้งๆแบบนี้ เดี๋ยวตอนหน้าร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสดใสแล้ว เกาะสองเกาะเล็กๆนั้นที่ติดกันที่เรียกว่าฮยองเจซอม หรือเกาะพี่น้อง อยู่ห่างจากฝั่งประมาณ 1.8 กิโล ชาวประมงเชื่อว่าเกาะทั้งสองเป็นเครื่องคุ้มกันภัยทางทะเล ส่วนเนินเขาใหญ่ๆนั้นชื่อว่าซันบังซัน แถวนี้เป็นจุดชมวิวที่โด่งดังมากนะ เส้นทางเทรลซองอักซานอันนี้มีระยะทางเดินประมาณ 3.5 กิโล ทางเดินดี วิวสวรรค์ อารมณ์โรแมนติก สวยทุกจุดตลอดเส้นทางเดิน แนะนำให้มาชมกันจริงๆเลยค่ะ
วิดีโอนี้จะพาไปทางตะวันตกของเมืองซอกวิโพ แบบเดินไปได้เลยนะ ที่แรกก็คือโอดนแกหรือหินโดดเดี่ยว เส้นทางที่เห็นเป็นหินหินตรงนี้คือเราหาเรื่องลงไปเองนะ เพื่อนๆที่กังวลก็อย่าเพิ่งตกใจว่าจะพาญาติผู้ใหญ่ไปไม่ได้นะ จริงๆมีเส้นทางเดินดีๆ ทางเดินไม้ปูไว้อย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าอยากไปสัมผัสหินลาวาก็ลงไปได้เหมือน
หินก้อนสูงๆอันนี้เขาเรียกว่า
โอดอลแก่ ความหมายของเขาก็คืออยู่อย่างโดดเดี่ยว loneliness พวกศัตรูนี่หวาดกลัว แล้วก็เลยเป็นอีกชื่อหนึ่งของโอดอลแกว่า General Rock ก็คือหินนายพล หญิงชราที่รอสามีของเธอที่กลับจากทะเล แต่ก็ไม่เคยได้กลับมาเลย หญิงชรานั้นก็กลายเป็นหิน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโอดอแก
เขาสามารถเอาแดจังกึมมาโฆษณาเชจูได้ด้วย
ตรงนี้เรียกว่าโอเชียนพูลก็มองเห็นฮันลาซันที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสวยงามมาก
ยังกระสะมรกตเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าบอกอยู่โครเอเชียนี่ก็มีคนเชื่อแล้วเนี่ย นี่เราอยู่เกาหลีจริงๆเหรอเนี่ย
เกาะนี้มีชื่อว่าซอกอนโด เกาะนี้จะมีสันทรายเชื่อมต่อระหว่างเกาะกับแผ่นดินใหญ่ของเชจู ทำให้เราสามารถเดินไปที่เกาะนั้นได้โดยไม่เปียกเลย นึกว่าเป็นเกาะร้างๆ ไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างใดๆ แต่จริงๆแล้วเขาทำเป็นสวนสาธารณะปูไม้กระดานให้เดินไว้อย่างดี
และแล้วเราก็เดินมาถึงจนได้ stadium World Cup เดิน 10 โลนะวันเนี้ย
จะเป็น10 โลที่ผ่านทางขรุขระไง
อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะ จะไปทางด้านบนของซอกปิโพกันบ้าง เดินขึ้นเขาก๊อกอึนซาน แล้วก็เดินป่าต่อไปที่น้ำตกอองโต
ว้าว สวยนะ ไม่หลอกเราด้วยอ่ะ เอ้ย สวยมาก ตรงเนี้ยคือจุดชมวิวที่แท้จริงที่จีจะมา เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นยอดเขาฮันลา อารมณ์เหมือนเราจะไปดูฟูจิอ่ะ
อ๋อ
แล้วไม่เจอฟูจิอ่ะ
ฮันลาสี
ทำไมอ่ะ
ก็ดูฮันลาไงภูเขาที่เอาไปดูภูเขาฮันลาอีกทีนึง
ตรงนี้คือทางเข้าน้ำตกอ่านว่าอะไรวะ
อ๋อดูอองโต
อองโต ไม่มีน้ำไหลสักหยด แล้วเขาให้ปีนขึ้นไปดูน้ำตกนั่นน่ะ ดูสิแห้งเกกเลย เพราะอะไรน้ำตกถึงหายไปได้อ่ะ
เพราะเขาอยากจะเอาน้ำไปทำอย่างอื่น
กั้นให้ไปไหลทางอื่นปะ
น้ำตกวันก่อนที่มันไหลลงทะเลยังคิดเลยว่าทำไมเขาไม่ให้มันวนกลับไปในเกาะอะไรเงี้ยเพราะว่านี่มันคือเกาะนะแล้วเขาเอาน้ำจากไหนมาใช้เยอะแยะจะบอกว่าน้ำจากภูเขาฮันลาอย่างเดียวอ่ะมันพอเหรอหรืออะไรเงี้ยก็เลยงงอยู่
น่าจะเก็บเอาไว้ มีหน้าแล้วทำไมทางเดินมาตลอดทางนี่มีแต่เสียงกา ฮ่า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  มันหัวเราะเยาะเรามาทำไมอ่ะ วิดีโอนี้จะเป็นที่เที่ยวในเมืองซอกวิโพแบบเดินไปได้ วันเดียวก็เที่ยวได้ พวกเราพักที่วงกลมสีน้ำเงินตรงนี้ จะมีตลาดเก่าตรงนี้ น้ำตกจงบังตรงนี้ แล้วก็สะพานแซยอนกโย และไฮไลท์ที่อยู่ใกล้มากคือน้ำตกชอนจียอน งั้นเราไปที่นี่กันก่อนเลย อ่ะ มี ticket machine ด้วย น้ำตกชอนจียอน จากน้ำตกชอนจียอนก็เดินต่อไปที่สะพานแซยอนกโย เป็นสะพานที่เชื่อมแผ่นดินใหญ่กับเกาะแซยองที่เป็นเกาะเล็กๆ เดินชมได้ทั้งวิวกลางวันแล้วก็วิวกลางคืนเลย เขามีเปิดไฟสวยๆด้วย
คนเกาหลีเนี่ยต้องเป็นเด็กดี ทำอะไรเขาก็จะอยู่ในลู่ในทางตลอด เพราะว่าทางการเนี่ยเขา ไปไหนเขาจะกั้นลู่ทางเอาไว้
ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็เข้าทางนี้
ช่วงที่หลังสงครามโลกอ่ะก็มีสงครามเกาหลีใช่ไหมแล้วก็รอบๆเนี่ยถูกใช้เป็น prison camp มานั่งขายแค่นี้ตั้ง30,000เลยเหรอเนี่ย
น้ำตกอยู่ทางโน้นโหน้ำตกลมแรงมาก เป็นน้ำตกเดียวนะเนี่ยที่เราสามารถมาประจันหน้า กับน้ำตกใกล้ประชิดแบบนี้ได้เลยโอ้ยดูวิวนี้สิสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ต้องแบบ
เป็นคาถาเหรอจงบังจงบัง เอามาดูดิเห็นลุงเลยอ่ะ ไปเที่ยวกันไหม อ๋อเขาบอกไม่เอา เดินมาถึงโอมาร์เก็ต เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยว่ะ 3,500 เอาไปเล่น
นะ อ๋อที่สควิตนี่นะฮะ
ไอ้ของ Squid Game อ่ะประมาณ80 บาทส้มแห้ง250พวงกุญแจที่ติดผมขวดละ 3,000 แต่ถ้า4 ขวดอ่ะ10,000ขวดละ 3,000 ก็ประมาณ75 บาท อันนี้ 9,000 ไม้ละ 9,000 นะวิซาลาเปาที่นี่เหมือนท
อุ้ยอุ้ยอุ้ยี่
ปูซานป่ะหรือที่โซลอ่ะอันละ 1,500เดี๋ยวอย่าดีใจออกนอกหน้าดิเดี๋ยวคนอื่นเขารู้
อุ้ยอะไรพันนี้นะ รู้แล้วทำไม
ซอกวิโพเป็นเมืองที่เดินเล่นได้ตลอด ออกจากที่พักก็เดินเล่นได้เลย เจอธรรมชาติแบบใกล้แค่เอื้อม
เฮ้ยตรงนั้นมันก็เป็นหินไอ้ที่อะไรนะ hexagonal อะไรนะหินหกเหลี่ยมอ่ะ
วิดีโอนี้จะพาไปทางตะวันออกสุดของเกาะเชจูกันนะคะ จุดหมายของเราก็คือเกาะอูโด โดยขึ้นรถเมล์จากซอกวิโพไปลงท่าเรือใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ แล้วนั่งเรือต่อไปที่เกาะอูโด แล้วย้อนกลับมาที่ท่าเรือ แล้วก็ไปต่อกันที่ปล่องภูเขาไฟซองซาน สองจุดนี้เป็นที่เที่ยวไฮไลท์บนเกาะเชจูที่ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดเลย เรือเฟอร์รี่นี้เริ่มตั้งแต่ 7:30 น.ตอนเช้าไปจนถึง 5:30 น.ตอนเย็น ออกทุกๆ 30 นาที ราคาไปกลับคนละ 10,000 วอน ประมาณ 250 บาท
ไปกลับนะคนละหมื่นมีเรือ2 ลำ มี2 port เหมือนเรือที่กรีซเลยอะ ที่เวียดนามก็เป็นอย่างนี้เนาะ เชื่อไหมว่าเรือมีที่นอนด้วย นี่ไง ที่นอนจริงๆค่ะ นอนบนพื้นเลย
จากท่าเรือซงซานไปเกาะอูโดใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที การเดินทางภายในเกาะจะมีให้เลือกหลายอย่าง เช่น รถบัส หรือจะชอบแบบอิสระเช่าจักรยาน สกูตเตอร์ไฟฟ้า 3 ล้อไฟฟ้า ลวดลายน่ารักน่ารักก็ได้
ที่เกาหลีเขาชอบทำท่านี้ แล้วก็ถ่ายรูปตรงบันไดแบบนี้ แชะ บริเวณนี้คึกคักมาก นั่นสนุกกันใหญ่ สวยมากๆเลยตรงเนี้ย หลังจากฝ่าด่านอรหันต์มาแล้ว ก็จะเจอถ้ำแบบนี้
เอาเดี๋ยวข้างในมันก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรนี่
เอ้ย ข้างในมีขยะด้วยว่ะ เกาะนี้เขาเป็นเกาะที่ปลูกต้นกระเทียมทั้งเกาะเลยนะ ก็ขึ้นเรือนี้กลับตอน 4:30 จะขึ้นไปบนเขาอันนั้น ภูเขาซงซาน คนเยอะมากอ่ะ ก็คือ adult 2 คน 10,000 ตรงนี้เป็นทางเข้าใช่ไหม มันก็จะมี free trail กับ normal trail ก็คือที่เสียตังค์คือทางนี้ ฟรีคือทางนี้ก็คือไปชมวิวแค่ตรงนี้
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง summit ด้านบนสุดกันแล้ว และนี่ก็คือปล่องภูเขาไฟซองซาน ลักษณะปล่องจะคล้ายๆบนยอดเขาฮาลาซัน แต่ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะ ใครที่ไม่ใช่สายเดินป่าเดินเขาก็แล้วอยากเห็นปล่องภูเขาไฟก็มาที่นี่เลย ซองซานภูเขาไฟซองซานเป็นภูเขาไฟกรวยเถ้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Tuff Cone Volcano เกิดจากการประทุของภูเขาไฟใต้ทะเลตื้น ซึ่งแตกต่างจากภูเขาไฟทั่วๆไปที่อยู่บนแผ่นดินนะ การปะทุลักษณะนี้เกิดขึ้นเมื่อมีแมกมาปะทะกับน้ำทะเลทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อนนี้เอง ถือว่าเป็นภูเขาไฟเกิดใหม่ก็น่าจะได้นะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับเกาะเชจูที่เกิดจากภูเขาไฟเหมือนกัน แต่เกิดเมื่อ 1.2 ล้านปีก่อน และหยุดปะทุเมื่อ 25,000 ปีที่แล้วนี่เอง แปลว่ามีการปะทุระเบิดต่อเนื่องกันมานานเกือบล้านปีเลยเหรอ เหมือนพระเจ้าลืมปิดแก๊สไหม ภูเขาไฟซองซานมีกระบวนการการระเบิดเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่วันถึงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น เกิดจากการระเบิดจากไอน้ำที่เกิดเมื่อแมกมาร้อนจัดสัมผัสกับน้ำทะเลโดยตรง คือนึกถึงนะแมกมามันร้อนมากๆ มากกว่า1,000 องศา พอมันไหลออกมาแล้วโดนน้ำทะเลที่อยู่ใต้ดินน่ะ มันก็เลยเกิดไอน้ำขึ้นมาใช่ไหม ไอ้น้ำมันก็อยากจะหาทางออกจากใต้ดิน มันก็เลยเกิดการระเบิดใต้ดินขึ้นมากลายเป็นภูเขาไฟซองซานนั่นเอง
วันนี้เป็นวันที่ออกจากเกาะเชจู หลังจากที่เราอยู่ที่เกาหลีมาทั้งหมด
91 วัน
อะไรนะ เขาให้อยู่ฟรีวีซ่าแค่ 90 วัน เธออยู่ 91 วันได้อย่างไร
โก้ คือว่าเอาตามสติกเกอร์ของตม.อ่ะ
182 มาแล้ว รถสาย 182 คนละ 2,000 วอนเองว่ะ ตอนขามานั่งสาย 800 อ่ะ คนละ 5,000 นี่ ใช้ระยะเวลาเท่าๆกันด้วยนะ ชั่วโมงครึ่งจากสนาม ตรงนี้เป็นชั้น Departure